ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Good Life Channel Today.
วันนี้เราจะมาทำสวนสวนไลทอปกันนะคะ อุปกรณ์เราก็จะมีน้องๆกระบองเพชรมาเสริมด้วยวันนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวกของตกแต่งนะคะ เป็นบ้านเป็นเป็นตุ๊กตาเห็ดเล็กๆนะคะ โอเค เรามาเริ่มจากการแยกพอร์ตก่อนเลยค่ะ
Da-da-da.
แยกพอร์ตออกหมดเลยนะคะ We do this one first, isn't it?
Yeah.
Them one not do yet. วันนี้เราจะทำหนึ่งกระถางก่อนนะคะ ค่ะ ระหว่างที่เรารอน้องไลทอป สิบห้านาทีนะคะ แช่ในกันลาแล้วก็เร่งรากนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้วิธีทำให้ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มปลูกกันเลยนะคะ วันนี้เราจะทำสวน เราจะปลูกกระบองเพชรลงไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยโรยหิน เพราะว่ากระบองเพชรอ่ะ เขาจะต้องใช้ ใช้รูที่ค่อนข้างใหญ่ ถ้าเราโรยหินลงไปก่อนเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวน้องกระบองเพชรน่ะ เขาจะ เขาจะพังทลายหินรูป รูปหินของเราก่อนนะคะ รูปทรงที่เราจะทำลงไปเลยตรงนี้คาดว่าน่าจะเป็นบ้านนะคะนี่ แล้วก็ต้องมีต้นไม้นะคะบ้าน เราจัดแบบไหนก็ได้นะคะ ตาม ตามแต่ที่เราชอบเลย เราชอบแบบไหนเราก็เอาต้นนั้นมาใส่กดกดนิดนึง นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะโรยหินค่ะ โรยหินภูเขาไฟนะคะ เอ้ยไม่ใช่ดินญี่ปุ่น เราโรยดินญี่ปุ่นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะโรยหินภูเขาไฟอีกทีนึง ให้เป็น ให้เป็นเหมือนถนน อ้อก็ทำคลิปเล่นไปเรื่อยนะคะ ถ้าสมมติว่าอ้อว่างเงี้ย อ้อก็จะคิดหาคอนเทนต์ทำคลิปนะคะ <laughs> คลิปหน้ายังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรโอเค เดี๋ยวหาดินภูเขาไฟ ดินภูเขาไฟนะคะ เนี่ยซื้อมาหนึ่งกิโลนะคะ กิโลละหกสิบบาท จะเป็นทูโทนนะคะ วันนี้ เราจะใช้หินสองแบบ เพื่อความสวยงามโอเค เติมดินอีกนิดนึง นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมคะ จะเป็น จะเป็นทูโทนนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นหินภูเขาไฟ ตรงนี้จะเป็นดินญี่ปุ่นค่ะ แสงมันไม่ค่อยได้อะ สักครู่นะคะ ปิดม่านก่อน เดี๋ยวมันจะสว่างขึ้น โอเค สว่างขึ้นนะคะ โอเค เราจะหันหน้ามาทางนี้ อืม นี่คือสวนของเรานะคะ เดี๋ยวอ้อขออนุญาตไปเอาน้องขึ้นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาจัดต่อค่ะ โอเค เราก็เอาน้องขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาปลูก ปลูกกันเลยค่ะ เริ่มจากตรงไหนดี นี่สีเหลืองนะคะ สวยไหมคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย เน้นสีสัน colorful นิดนึงนะคะ เซตนี้ที่อ้อซื้อมา คือมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อืม มีแต่แบบ สวยๆ อันนี้เป็นน้องลายจุด ลายจุด ลายดอท เอาใส่เหมือนกันนะคะ ลงทีละต้นเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ใส่เข้าไปเลย แน่นๆเลยค่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว น่ารัก อันนี้เราลงแค่รากพอนะคะ โอเค ต่อจากนั้นเราก็ปัก ปักพ็อปของเราลงไปนะคะ ก็จะมีน้องกระตัก แล้วก็เห็ด นิดนึง แล้วก็ไหนดี ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยไหมคะ นี่ เนี่ยค่ะ สวนไลทอปของเรา เสร็จลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อจะรดน้ำนะคะ ต่อไปก็จะรดน้ำนะคะ รดลงไปอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเป่าพัดลมอีกทีหนึ่งนะคะ รดไปให้โดนต้นเลยค่ะ เพราะว่าน้องๆอดน้ำมานานแล้วนะคะ อ้ออดน้ำเขาเพื่อที่จะแยกพอตออกมา น่ารักมากเลยนะคะ <laughs> โอ้ยภูมิใจ ภูมิใจในตัวเอง อัดคลิปเก็บไว้ดู เวลาเราดูย้อนหลังไปเราก็รู้สึกมีความสุขนะคะ ว่าเออเราอัดคลิปเอาไว้ ถึงแบบว่าเราจะไม่มีคนดูเยอะแยะ เยอะแยะอะไร แต่ว่าเราก็รู้สึกว่า เออเราดีใจที่เราได้อัดคลิปพวกนี้เอาไว้นะคะ นะคะ น่ารักไหมคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะคะ อันเนี้ยสามต้นนี้มันแบบมันสวยนะคะ เดี๋ยวอ้อจะเอาไปแยกปลูก เนี่ยค่ะ เป็น เป็นจุดที่แบบว่าคล้ายๆจุดเลือด เป็นดอทเห็นนะคะ กล้องไม่ค่อยชัดนะคะ โทรศัพท์ไม่ค่อยดี โทรศัพท์เก่าแล้ว โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอ้อจะมี เอ่อ วิดีโอใหม่ๆมาอัปเดตให้ฟัง เอ้ย ให้ดูกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ The Good Life Channel ก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอลา แล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ กด subscribe ครับ
<laughs> เก่งมาก
Thank you so much. Subscribe to the Good Life Channel
<laughs>
and like it. <laughs>
น่ารักไหม
น่ารักมาก
Yes.
รัก Lithops Livingstone
<laughs>
รักมากเลย
Kiss.
มา
<laughs>